ปูพื้นเรียบร้อยแล้วก็ติดบัวเลยทีนี้ หมดพอดี ไม่พอ ใส่หลอดใหม่เข้าไป พื้นปูเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ติดบัวครับ ติดบัวเชิงผนังเนาะ ใส่กาวสกรู ปึ๊บ แปะเข้าไปเลย กาวสกรูยึด ตรงไหนมันโก่งที่ไม่เรียบ เราก็ใช้ตะปู ปูคอนกรีตตีหัว ตีหัวไม่ให้หัวมันกระดก ทับหัวไว้สักดอก ถ้าไม่ตีหัวมันกระดก มันไม่เสมอกันอย่างนี้นะ คอนกรีต คอนกรีต ลำพังกาวกว่าจะแห้งนะ นี่ ตีบังคับไว้สักตัวเลย ไอ้ยะ